มีรถจอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะระวังด้วยโอเคครับเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อน มองกระจกมองข้างด้านขวา หลังรถตู้คันสีดำนี่นะโอเคขยับออกขวาครับเพื่อหลบรถสองแถวที่ก็จอดอยู่ดีครับโอเคปิดไฟเลี้ยวเลย เราคงจะอยู่เลนขวาก่อนนะเพราะเลนซ้ายมีรถจอด นี่เขาบอกว่า ลดความเร็วเป็นเขตโรงเรียนนะครับ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายเราจะเข้าซ้ายครับได้นะเข้าได้เนาะ แล้วก็กดเบรกครับโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมอามูล ให้ตัวรถด้านซ้ายชิดมาทางเส้นสีขาวด้านซ้ายไว้ ให้รถตรงก่อนแล้วขึ้นกับหน้าโค้งขวา บังคับรถให้อยู่เลนทางซ้ายไว้ก่อนเข้าโค้งต้องช้าเนาะเท้าขวาเราก็มาวางไว้ที่เบรกก่อนแต่ถ้าวางไว้ที่เบรกแล้วเร็วก็ต้องกดเบรกนะโอเคกดเบรกนิดนึง นะครับนี่คือก่อนเข้าโค้งนะ แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยมาทางด้าน ซ้ายดีครับแล้วมองข้างหน้าโอเคพอปล่อยเบรกปุ๊บแล้วกดคันเร่งได้เลยปล่อยเบรกครับกดคันเร่งเบาๆได้เลยอันนี้คือจับโค้งได้จับรัศมีโค้งได้แล้วก็กดคันเร่งได้เลยเนาะ โอเคครับอันนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาครับเพราะมีรถข้างหน้าจอดอยู่ทางด้านซ้าย พอเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกมองข้างด้านขวาหลังมอเตอร์ไซค์ โอเคครับโอเคออกไปอยู่เลน2ก่อนได้ครับ แล้วปิดไฟถูกต้อง ตอนนี้เราอยู่เลนที่2ก่อนเพราะว่าเลนซ้ายมีรถจอดอยู่นะ ทางขวามือนี้ก็จะเป็น ท่าเรือของอ่างศิลา ทางซ้ายมือเนี่ยผม
ศาลอาจา
เป็นอะไรนะ
ศาลอาจา
มีชื่อว่า
ศาลอาจา
ศาลนาจาเหรอครับ ชื่ออะไรวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม มีคนมา
เขามาแก้ปีชงกันไง
เยอะเลย แก้ปีชงที่นี่เหรอ โอเค เป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มาก